โซเชียลแซวสนั่นหลังสรยุทธโพสต์ภาพล่าสุดทำเอาแฟนๆแซวกันไม่หยุดจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับผู้ประกาศข่าวชื่อดังสรยุทธ สุทัศนะจินดากับจอห์นแมวจรที่รับเลี้ยงไว้จากเดิมที่น้องหลงมาแล้วพี่ยุทธบอกว่าเลี้ยงไว้ไม่ได้แล้วจริงๆสุดท้ายต้องกลายเป็นทาสแมวแบบเต็มตัวค่ะและมักจะลงภาพและคลิปอวดแมวอยู่บ่อยๆล่าสุดพี่ยุทธก็ได้ลงภาพผลงานของเจ้าจอนที่ทำเอาชาวโซเชียลต่างเข้ามาแซวกันเป็นจำนวนมากโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าพลังทำลายล้าง #จอน #บานเย็นพร้อมกับลงรูประบุข้อความว่าจอนและรถคันโปรดวันก่อนกับจอนและรถคันโปรดในวันนี้ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะหลงมาถูกที่แล้วจอนสำนักข่าวไม่ใช่สำนักแมวถูกต้องรถน้องน่ารักมากค่ะเอ็นดูรถไอติมฮ่าฮ่าฮ่ามุมโปรดของเขาเลยจอนคิดตัวอะไรนี้จอนเล่นวันเดียวจอนไม่ได้หลอกเจ้าสัวใช่ไหมได้ทั้งบ้านทั้งรถเนี่ยจอนชอบรถมากๆถูกใจเล่นอย่างประทับใจจอนนี่นี่นี่รถของจอนสวยมากเลยแต่เสียดายพังแล้ว เหลือไว้แต่ซากเป็นที่ระลึกแต่ความหลังอันแสบซ่าของจอนจอนสะดวกแบบนี้อันนี้แมวหรือปวกครับจอนสะดวกแบบนี้ฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนเป็นตัวบ้านเลยค่ะแต่บ้านหนูเลี้ยงกระต่ายสุดท้ายเหลือแต่พื้นเอ็นดูกระพวนสีชมพูซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวโซเชียลแซวกันหนักมากเลยจริงๆค่ะบางก็ว่าเป็นเพจที่พี่ยุทธทำแทบจะไม่ใช่เพจข่าวแล้วแทบจะเป็นเพจเจ้าจอนไปแล้ว ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามสตรีทค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ